สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาดูกันคุณปู่หมื่นล้าน ให้อะไรรับขวัญหลานแฝดทายาทจิราธิวัฒน์ ใกล้คลอดเต็มทีแล้วค่ะสำหรับมาร์กี้ราศีเรียกว่าตอนนี้จะขยับตัวไปไหนมาไหน ก็ไม่สะดวกเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าท้องโตหนักมากทำให้คุณสามีสุดฮิป อย่างป๊อกภัสสรกรต้องเชิญคุณปู่ของหลานแฝดคือเจ้าสัว สุทธิเกียรติ จิราธิวัฒน์ มาเยี่ยมหลานและสะใภ้ถึงที่คอนโดใหม่ ซึ่งเจ้าสัวก็เล่าว่าตอนเด็กๆลูกชายอย่างป๊อกเลี้ยงยาก เพราะแม่เขาไม่เหมือนใคร แม่ปุ๊กเขาจะมีพี่เลี้ยงลูก3คน ถามว่าทำไมได้รับคำชี้แจงว่า คนแรกถ้าเลี้ยงลูกไม่ดี ตีลูก คนที่สองเห็นจะได้บอก ถ้าสองคนเลี้ยงลูกไม่ดี ก็ยังมีอีกคน เจ้าสัวยังบอกด้วยว่า เรื่องเลี้ยงเด็กตัวเองคล่องมาก เพราะมีลูก5คน หลาน10คน ป๊อกยิงตรงถามคุณปู่เลยว่า แดดดี้จะรับขวัญหลานเท่าไหร่ เจ้าสัวประกาศเลย ให้เป็นหุ้นดีกว่า ป๊อกถึงกับถาม สมัยพี่ๆคลอดลูกทำไมให้คนละ2ล้าน ถ้ามีหลาน1คน เจ้าสัวบอกว่าตอนนั้นยังไม่มีหุ้น ยังไม่แบ่งหุ้นเมื่อถามว่าตื่นเต้นไหมลูกคนสุดท้ายจะมีลูกแล้ว เจ้าสัวเซ็นทรัลถึงกับบอกว่าตื่นเต้นที่สุด เพราะมี3เลย ป๊อกรีบอธิบายตัวเองไม่ได้มีลูก3นะ แต่พี่ชายก็มีลูกอีกคน ใกล้ๆกันพ่อเลยมีหลาน3คน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ